ถึงเวลาแล้วที่จะก้าวต่อไปอีกขั้น เพื่อเปิดประตูบานใหม่แห่งจักรวาลประกันภัย โดย ซี ไอ ที และคปภ.จะนำทุกคนสู่ InsurTech อีกครั้ง การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของงานมหกรรมประกันภัย Thailand InsurTech Fair สองพันยี่สิบสอง
สำนักงานคปภ.และศูนย์ ซี ไอ ที มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาการประกันภัยด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการประกันภัย พัฒนา Next Generation Digital Insurance Infrastructure เพื่อยกระดับการให้บริการประชาชนในทุกมิติ สำนักงานคปภ.และศูนย์ ซี ไอ ที พร้อมแล้วที่จะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่จักรวาลใหม่แห่งเทคโนโลยีประกันภัย และเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมโยงภาคธุรกิจประกันภัยกับเทคโนโลยีเข้าด้วยกัน ร่วมกันสร้างโลกแห่งการประกันภัยแบบใหม่ที่ไร้ขีดจำกัด มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไปด้วยกัน กับงาน Thailand InsurTech Fair Reshaping Insurance to the Multiverse of InsurTech for the Future วันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ ณ หหก Impact เมืองทองธานี และพบกันนะครับ